ตำบักหุ่งนี่ล่ะปู่ค่ะ
มึงมากูอีกแล้วบ่อีน้อยๆนี่
ค่ะ มาหาปู่หลายเทื่อแล้วเด้ค่ะปู่บ่อยู่มื้อนี้โอ้เป็นบุญ
นะ มาที่แรกขออีหยังกับพระคาถาส่งยีน
ส่งยินก็ขอก๋วยเตี๋ยวก็ขอ
ตำบักหุ่งก็ขอ พระคาถาก๋วยเตี๋ยวอะไรกูลืมเนาะก๋วยเตี๋ยวมาละปกรามาตาสุมาตอกจะใส่บักกอกเด้อน้ำมันสิแหล่ว่าสิบ่ตะกี้
แม่นค่ะปู่
แม่นค่ะปู่
บ่ได้ไปแต่มากระลองมองกองมองกระเตียเลียดมากระเตียดเลียดบ่มีปีปกรามาตูปงกระมาตัวหมูบ่มีเนี่ยบ่มีปังกระมาเต็นเนี่ยมากระเต็ดเนี่ยเป็ดเนี่ยไก่เนี่ยหมูเนี่ยหมาก็ถิ่มไปหนทางกลางมาระบะไตก็มาใส่ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวมาระมาตองปองมากระตอยใส่หน่อยแซ่บหน่อยอย่าลืมอายิโนโมโตเที่ยงเจอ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 แต่แนวแต่แนวแต่มันบอก
เว้าอีกแน่ปู่ จ้าปู่สาธุ
มันเป็นจังซี่เอาบัดนี้พระคาถาปานินมาบัด
จ้า
จะได้สันไง
ขอพระคาถา
โอ้ได้กินง่ายบ่เนาะกูเขา
จะได้กินง่ายบ่ค่ะปู่
กูได้กินข้าวง่ายบ่เนาะอีเด็กน้อยมาหากูอีกแล้ว
สาธุปู่ลูกขอเพิ่งบุญในเด้อปู่
โอ้ ยมากะตอยอีน้อยอยากกินมากะรามาลามาตาสุปไตยอยากได้พระคาถาตอนปูกินเขากินปลานิ่นกับตำหมกฮงตัวรมาลามาตรงตรงมากะเตียวกับข้าวเหนียว อะไรมาเตียเวียโซบารามาตินจักสิได้กินบ่ได้กินดอกข้าตะเวากะรามาลามาเตาอีน้อยปะกะรามาต่อยซอยมากะรามาเตยเมื่อกระจับปลานิ่นตัวใหญ่ๆปะกะรามาลามาตองกองมากะรามาตินนั่นนี่กับปลานิ่นปัญจลามาตองปะกะตาปานาไม่ให้ฆ่าสัตว์ปะรามาลามาตายถ้ามันตายแล้วปิ้งมาวัดแจงมาวัดอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรพระบสันปูเดียวใจกินเองมาแต่บ่เบียบ่อะไรมันเนี่ยมันนำมาแต่เปลือกมาแต่แซ่บบ่นอนกินเบิ่งกันนะ แซ่บแซ่บปลานิ่นใหญ่ตา
สาธุ
มึงหาหยอกกู
มวนค่ะปู่
ตาอ้อผ้ามวนตาอ้อผ้ามวนตาอ้อผ้าเพิ่นอันนั้นอีหยังนั่น
พรพารวยเด้อปู่เด้ อ พรพารวยค่ะปู่
พรผ้ารวยปุ่มกระมาไตทั้งลูกไผ่ทั้งเมยาหวนบ่ได้มามาตะลูกกูปะกะลังกะโตสั่งกังมาไกไสยะไสยะมะโกไสยะไสโยโมโกมากันวันลันมันตอกกอกมากะตอกสูบอกเอาเองโหลดส่องสูว่าจังได
บ่าวไส้น้ำโชคค่ะ ช่วยหัวเม ง สาธุพรพารวยเด้
บอกเอาเอง
อพรพารวยเด้
อริยตาสูสื่อว่าจังไดนามสกุลอีหยังบอกเอาเองกูที่เป็นผู้ว่ากูที่เดาให้ฟัง <coughs> กันมาให้กูว่าอีกรอบสองกูว่าบ่เปลี่ยนกูลืม
อ สุภาพรชัยวัน
<coughs> อริยติมัคโกมัคกังโตวนังอริยตะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิได้กินข้าวบ่เนาะกูมื้อนี้ โอ้ สิทธิสิทธิมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีมังกะตอนตอนมาตอนพรพารวยมังกะรอมาตออพระเพิ่นเบิ่นเกินวันตานมันนำมาไต
ตาออกผ้ามวนปู
ปรามาตอนออกพระมอนพระเพิ่นเปิดเกินวันตุนบันไตปูเรียนชัยชัยยะชัยยะมังกังมังกามากันทั้งลูกหลานมาทั้งขอนแก่นชัยยะชัยโยชัยโยชัยยะมังกังมาก่อนหมอนนอนมันโกนตนหมดก่อนตอนว่ามากาตาวาที่กินเขาอีน้อยกับมายากูอีกแล้วบ่ได้กินง่ายดอกมื้อนี้จักสิได้กินบ่ได้กินปันกินบ่ได้ปตินปานินกูโอรามาตอสุปตุงบักฮุงกูก็สิจืดเบิดแล้วล่ะปะกรามาแตกแกงปะกะตงปะแดกตวงก็สิจางแล้วล่ะปะกรามาละปติบักพริกก็สิเศร้าเผ็ดเฮ็ดปะกรังมาตังผักก็บ่ทันได้กินบันกระบะเตาเขาก็บ่ทันได้กินกินมันกระบะตอมีแตะขอครับขอปะกระบะละบะตอสุปะตอยให้กู200ก็ว่าสิเอา2 ล้านกูละเงินนะมอง
สาธุ
สาธุปัจจังริยเตเวสมาตานามาเตเวสมาตาขอมาจัดให้ชัยยะชัยยะปังการุมาตาขอมาจัดให้ปกรมาตาเมตตากรุณาเปกขาบารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาดวงศีลดวงธรรมทั้งหลายปุกรามาตานธรรมถูกช่อง YouTube ลูกหลานปรมาตานต้นมันแตนมาทางขอนแก่นก็ข้าวปลาอาหารมาถวายปกรามาตายสุปฏินขอศีลขอธรรมขอพรปรมาตอนองค์ปู่องค์ย่าดวงศีลดวงธรรมปรมาตาสุปตาศีล5ศีล8ศีล10ศีล127ศีลธรรมพระพุทธเจ้าปรมาตาธรรมบรรลุบันดาลปู่ทำบุญทำบันปู่ทำฟันเต็มใจตรงอรมาตรงเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าที่ปรมาตามเหสักหลักบ้านหลักเมืองเกียงโตโสมาตาข้าพเจ้าร่างสังขารนุเรียใจสร้างสุระมกรามาตาสุปฏิบีโสมการโรมาตัดเป็นสุปากผู้เว้าปกรปตาแทนปู่แทนย่าดวงจิตดวงธรรมทั้งหลายประคับร่างสังขารให้ข้าพเจ้ากับผมขน้อยเป็นผู้ปากผู้เว้าปกรามาเต่าคนไม่รู้ก็เหมือนกับเดาเอาอารามาตอบได้รอบเดียวรอบสองบ่คือเก่านะมอง ตาตุปัจจาริยติวสะปริเมดาวรมาตาขอมาจัดให้บรมรมเตเวสะปรมาตังพุตังอายุวัตนังขีวิตังยานิปานังสรนังกัจจามิธัมมังอายุวัตนังขีวิตังยานิปานังสรนังกัจจามิสังฆังอายุวัตนังขีวิตังยานิปานังสรนังกัจจามิโรติยัมปีพุตังอายุวัตนังขีวิตังยานิปานังสรนังกัจจามิโรติยัมปีธัมมังอายุวัตนังขีวิตังยานิปานังสรนังกัจจามิตติยัมปีพุตังอายุวัตนังขีวิตังยานิปานังสรนังกัจจามิตติยัมปีธัมมังอายุวัตนังขีวิตังยานิปานังสรนังกัจจามิตติยัมปีสังฆังอายุวัตนังขีวิตังยานิพานังสรนังกัจจามิขอให้พวกข้าพเจ้ามีอายุมั่นขวัญยืนกำลังวังชาแข็งแรงสุขภาพดีก็มีชีวิตอยู่ขอทรัพย์สมบัติทั้งหลายปรมาตาขอปู่ย่าคายทรัพย์ออกมาให้ลูกหลานด้วยเถิดเกิดปกรมาโตทั้งโชคทั้งลาภปรมาตาสาบมันกระตนส้นบนกระแตงมนใดที่สาบแช่งพวกข้าพเจ้าอยู่ปรมาตอดขอถอดขอถอนขอเพิกพุทธังกับจัดธรรมังกับจัดสังฆังกับจัดไล่เอาหนีดีเอามาร้อนเอาดีเย็นเอามาตัปปะทุกข์ตัปปะโศกตัปปะโรคตัปปะภัยตัปปะข้อตะเนียดจังไรหนีไปให้พ้นคนมการมาตีสิ่งที่ดีไหลเขาละงมโอมการมาตามะมะมะมาปริยนามาเตือนวริเยนามาเตือนนโมเปิดธรรมโมเปิดสังโฆเปิดพุทธังบังเกิดธรรมังบังเกิดตั้งกรรมมาเกิดเปิดโลกพระหันจำเป็นโมบังเกิดเปิดพงกตายติมามาเปิดช่องอารามาตังตองมังการเมเตเวสัพพตาเปิดตปริยัตตัมอนนามาตังกองมังปสุมการโรมาตสุมการโรมิเหน มาตาสุปตามันนามาเตเวรามาเตียนเบญจบารามาเตียนปุโนเดียนใจปรามาไตสมมาตาสังสุระมันนามาตาสุปตองเปิดช่องของลูกของแลนปรามาตอนมาตอน พร พารวยปรามาตอยสุปรามาตาไปพักปรามาตามไปทายถ้ำพระพระกันสิเหมือนกี่บ้อนเอ้ย
สา ธุ
ตารานังกระยังมังกังวารามาตามมาไทยถ้ำกูดังกองทั่วโลกลากูได้เงินได้ทองเขาของเงินทองไหลมาหาปู่เดือนชัยพี่เด้อ
สา
กรามาลามาลามาตาสมมาถึงเกิดมึงกรามาลามาเตียเกียมาลามาลามาตายถูไทยกูย้ำไหนกูไม่มีแนวเสียแล้วปรามามาตาสุปไตกูจะมีแต่แนวใดปรามาไตสมกรามาตีตั้งแต่กี้สุปไทยกูมีแต่โคดา
หาลูกนำแน่เด้อปู่
กลานวิวโลดเฮ้ยปกราลามาตีมาบัดนี้ถึงเลขถึงหวยรวยเงินสุขุทุกคนน้ำปูเดียนใช้เด้
สาธ
อ สาธุปรามาลามาตาตุนามาเตเปตลามาตาขอมาจัดให้ขอไปจัดมาโสมีนาตังสรนังกัจจามิปริยนามาตาสุปเตพุทธังเปิดธรรมังเปิดตังกังเปิดปริยัติเปิดปรามาตังอรมันตังตองทุกช่องอรมาลาปตองของมังคารมาตาที่เขามาหาปู่เดือนชัยกลับไปร่ำรวยนะ
ุ
โม
สา
ล้านล้านวิวสา
ธ
ธุ กูจะได้กินเขาบ่นอมานี่สาธุไปกินเขากันเด้ออีน้อยมึงสอนตะกูหลาย
ุ เอาปูมนต์กัน
จ้าปู่สาธุค่ะ
โอ้
เอาพี่แคทยอดดู
เปียกหมดแล้วปู่
แบบปุ๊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 บเลย
ได้กินแล้วบ่ค่ะมื้อนี้ปู่ค่ะ
มาเร็วมัน
ยังไม่ได้กินเขาตั้งแต่เช้านี่
มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละแต่มันก็ยุบแล้ว
ว่าที่หุงเขาตื่นขึ้นมาเขาว่าปูสิซื้อเขาไปให้เด้อสูอยู่ใส่อยู่คำสนวดมันบ่ไกลกูก็สิถาว่าซั่นกูบ่หุงฮอดเขา
จ้า
มันมาแล้วป่านนี้บ่ทันได้กิน2 ชั่วโมงแล้วมันก็มาสอบกูอยู่นี่ล่ะนี่ฮ่าฮ่าฮ่ากูสิกินก็เด้อมานี่สาธุ
ไล่
สาธุ
โอ้ย
อันเทป TikTok ได้2 มื้อไล่สด3 นาทีคนเบิง288
มาไต่กลับไปให้ปลดหนี้0550ปมกรมมาตนสมมกรามาตึงอึงมังกรมาต่อสุปตอยอย่าลืมดื่มเอ็มร้อยวันละขวดนะอย่าลืมวันละ3 ขวดเด้วันละขวดก็พอเอ็ม150นะอารยตาสุมิเตเวโสปตะไปกลับนะปรามาลมาตาโสมาลมาตวยมึงรวยแล้วมึงสิมาฝากกูน้ำเด้ออารามาเตโรคเอดโรคมะเร็งเบญกตันเบาหวานโรคไข้ไข้เจ็บคุกตะล่างกูเบาน้ำเด้อปะกรามาตุกตุกหยากปากมองกูเบาน้ำกรามาปตามสุมาตายอารมาตาสุปรมาเติงเงินติดเสียไปให้ได้ขึ้นมาสุบาสุตตังเทวดามาอาอุสุรยามาตาบารมีเตเวราบารมาเตเอนาบารามาลามาลามาตา64
ฟังดีๆเด้อพี่น้องฟังดีๆเด้อ
65ผีบ้าเอ้ยมากาตนบนบนกรมาตี64 65ปุกราบาลาบารามาตาสามาลามาตงกองมงกรามาลามาตาสามาเตเวโสบารามาลามาตาสามาลามาลามาตองกองมงกองตุงมังกรามาลามาตาสามาโตรมหานามาลามาลามาตาตุงนามาตาสุบารามาลามาตึงรางวัลที่1จลากสีแดงกรามาแตงแกงแมงกาตูรามาตึง1 ตุลาคมพ.ศ. 2568มวลมาลาเมนแอดแอดกรรมกรามาตงตงกงกงมงกังลูนางกับรามารามาตาสุปตอเลขสีออกกองมกรามาลามาตันตันมกรามาตองกองมกรามาตึงรางวัลที่1กึ่งมังกาส่วนมนกรามาเต อารมาลามาตาสุมันลามาตินบินสุมันลามาตาสุปลามาลามาติ864 764อารมาโตโสมาลามาตังสังมังกโตโสมะกะเลวีอิติมีติมีเห็นนมาตอนตอนลามาลามาตาสุลามาลามาติมันจะมาเตียงกับยามาเถียงที่มึงสิว่าหาซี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 มึงเถียงกูเห็นหยังกันว่า64 764 864อารามาตาหาซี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 อะไรยามาเอามึงเถียงกูเห็นหยังหาซีหาซีหาซีเอาหยังใส่เอาซีใส่ปกรามาลามาลามาลามาตังกังมังกลามาตนวนมันกระรวนมนกลมนกลามาตองกองมังกลามาตินกินเป็นกะโลมาลามาเตเกกเมงกะลามาลามาไตกูบ่เอาเหล็กกูได้กูเรามาลามาตูกูเอาเหล็กปูอารามาตองกองมองกองส่งมากงส่งลงมังกลามาตา1 2 3 4ปะกรามาตึงตัดหนึ่งออกออกมังกตีเอาไว้ตะสี่กับสามกับสองกองละมองกองถุงมาต่อโตสีออกเบิ้ลเบิ้ลสี่เสียง อีทีปีคือเดียไกน้อยปกรามาตอยสอนมังกลามาตนบางห้านี่ก็มาคือรถโดดแต่บูแต่กูกำเมียอารยานตอนนอนมังกรสอนหลวงปกรามาตอนสอนมังกรโสนโมเทมาลามประมาลามาตาสุปโตลูกปูหลานปูโกรามาไตไซไมโกโตนบลมลมาเต็นเกนเบนโกนมาเต็นกูเอาเลยซื้อแล้วสุยมงุมง่ายเลยโอรามาลามาตังสัง